ข้อที่สาม วิธานวา วิธานวาแปลว่าฉลาดในการบริหารจัดการ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราทำงานด้วยความทุกข์ยากลำบาก เก็บหอมรอมริบทำให้ทรัพย์สินงอกเงยงอกงามงอกพูนขึ้นมาแล้ว ต้องรู้จักบริหาร บ่แม่นว่าสิใส่ใจสุรุ่ยสุร่ายบ่แม่นว่าได้มาหาใส่ที่สิบบ่แม่น ต้องรู้จักบริหาร ในหลักการบริหารในหลักการใช้จ่ายทรัพย์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอน ไว้ในท้ายสิงคาลสูตร สิงคาลสูตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่าเมื่อได้ทรัพย์มาแล้วแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่ง นำมาเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง บริหารจัดการในครอบครัว เอามาดูแลค่า รถค่าโรงเรียนที่อยากให้ลูกหลานไปโรงเรียน ค่าปากค่าท้องก็เป็น อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองและส่วนที่สาม นำไปลงทุน แต่พระเจ้า พระองค์สอนว่าเวลาได้ทรัพย์มาก็เป็นสอนให้เก็บเด้ บอกคือผู้เฒ่าโบราณบ้านเฮา หรืออาจจะเป็นญาติโยมทุกคนก็ได้บอกว่าหา หากินหาเก็บเพิ่นว่าสอนลูกสอนหลาน แต่พระเจ้าบอกว่าได้ทรัพย์มาแล้วส่วนที่หนึ่งนั่นคือกิน เลี้ยงดูครอบครัวให้ไม่ให้เกิดความอัตคัดขัดสน ส่วนที่สองที่สามเอาไปลงทุน ไปทำให้ทรัพย์นั้นงอกเงย เอาไปต่อยอด อย่าไปต่อยอดเอาไปหาไปเอิ้นหมู่มานะไปลงทุน แล้วแต่เราจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ไปทำอะไรก็แล้วแต่เอาไปลงทุน อันนี้คือส่วนที่สองและส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ท่านบอกว่าเก็บไว้ เก็บไว้ใส่ย่ามทุกข์ยากลำบาก นะเวลาเราอัตคัดขัดสนมา หันหน้าไปเบิ่งไผบ่ได้ไม่ออกก็ออก พี่เขาก็บ่นับว่าพี่น้องเขาก็บ่นับว่าน้องเด้ ทุกข์ยากสิเข้าโรงพยาบาล ที่ไปหาหมอหาโรงพยาบาลก็ต้องใส่จ่ายเงิน ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะบอกว่า รักษาฟรีก็ตาม มันกับของฟรีมันกับบ่มีในโลกหรอกมันก็จะเป็นต้องใส่ย้อนหลังค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าน้ำมันน้ำมันอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ เก็บไว้ใช้ในยามความจำเป็น บางครั้งบางทีเรา ไปลงทุนแล้วในส่วนที่ที่สองกับที่สามเกิด ขาดสภาพคล่อง ก็เอาส่วนที่เราเก็บไว้นั่นแหละไปอุด เอาไปอุดในในส่วนที่มันขาดสภาพคล่อง มันก็จะทำให้ธุรกิจการงานของเราเจริญงอกงามไปได้ หรือแม้กระทั่งอะไร ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโน้นเรื่องนี้ ลูกหลานจะไปเข้า โรงเรียนหรือว่าเข้า ศึกษาที่โน่นที่นี่ก็ต้องจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งนี่แหละญาติโยมเอามา ทำบำเพ็ญบุญกุศลอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เป็นเงินเก็บที่ญาติโยมเก็บหอมรอมริบไว้นั่นแหละ อันนี้คือหลักการบริหารการจัดการทรัพย์ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สอนว่า ส่วนที่หนึ่งนั้น ให้ เป็นข้าวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องส่วนที่สองที่สามเอาไปลงทุน ส่วนที่สี่เก็บไว้ใช้ในคราวจำเป็น อันนี้แหละคือหลักของการบริหารวิธานวาจารา ได้เงินมาไม่ใช่ว่าได้ ห้าก็ใช้สิบได้ร้อยก็ใช้เป็นพันแต่ละวันแต่ละวัน มีแต่เจ๊งแล้วนะ มีแต่เป็นหนี้เขาอะไรไหมนอก อันนี้คือหลักข้อที่สาม ข้อที่สี่สมัง กัปเปติชีวิตัง ใช้ชีวิต พอประมาณเลี้ยงชีวิตพอประมาณ อย่าสิ เป็นเหมือนกับ โบราณมันว่าเห็นช้างขี้อย่าขี่ตามช้างไม่ออก คำว่าเห็นช้างขี้อย่าขี่ขี้ตามช้างนั้นก็หมายความว่า เรามี รายได้ แค่นี้แต่ไปเห็นบ้านโน้นเขามีรายได้มากมายเขามี รถมีบ้านมีเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวดีๆเราจะเป็นเหมือนเขาก็ไม่ได้ จะไปเอาบ้านโน้นมาเป็น แบบเป็นอย่างก็ไม่ได้ การใช้ชีวิตที่พอดีพอเหมาะ กับสมควรกับครอบครัวเรานั่นแหละ จะทำให้ ครอบครัวของเรานั้นมีความสุขมีความร่มเย็นแต่ถ้าหากว่าเรามีการ ทำอะไรก็แล้วแต่เกินตัว เกินตัว มันก็จะทำให้เราลำบาก ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อันที่จริงอยากจะขยายความให้มากกว่านี้ แต่ว่าเรื่องเวลามันจำกัดก็ขอฝากธรรมะ สี่ข้อ ไว้ ให้ญาติโยมได้นำไปเป็นคติในการดำเนินชีวิตก็คือข้อที่หนึ่ง ขยันในการ ทำมาหาเลี้ยงชีพสอง ไม่ประมาทในการทำงาน สามฉลาดในการบริหารจัดการแล้วก็สี่ เลี้ยงชีวิตพอสมควรพอประมาณวันนี้อาตมาภาพได้ใช้เวลามาพอสมควร รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตสสา ด้วยอานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ที่เป็นประธานในศาลาหลังนี้ บารมีหลวงพ่อ ผู้รูปนาคปรก หลวงพ่อที่เป็นประธานในอุโบสถ ตลอดจนถึงบุญกุศลที่ ญาติโยมสาธุชนได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้ว จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวัปัจจัย ส่งผลอำนวยใจให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ซึ่งวันนี้มีท่านสมมาตรโพธิ นายอำเภอพิบูลมังสาหารเป็นต้นเป็นประธาน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประกอบด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ มีดวงจิตสถิตมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิสัชนาพระธรรมเทศนาในสัมภตานุรักขกถา เห็นสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้